บั้งไฟโก้ ทรายมูลสนุกเกอร์ครับ
ครับวันนี้ชกเป็นคู่ที่สองใช่ไหมเจอกับมนต์พระราม เราได้ศึกษาเกมการชกของมนต์พระรามยังครับ
ก็ดูมาแล้ว
เขาเป็นมวยทรงไหนเอ่ย
มวยเตะซ้ายต่อยซ้ายครับ
ประเภทฝีมือครบเครื่องนะแล้วเราเป็นมวยทรงไหนครับ
ฝีมือเหมือนกันครับ
ฝีมือไฟนี้เราซ้อมอยู่ที่
ทรายมูลสนุกเกอร์ครับ
ทรายมูลสนุกเกอร์ กี่วันครับผม
สามสัปดาห์ครับ
สามสัปดาห์
ครับ
ร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์เอ่ย
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ไฟล่าสุดที่เราชกไว้นี่ชกที่ไหนครับ
เอ่อราชดำเนินครับ
ราชดำเนินวันนั้นเจอใครครับ
น้ำพุ
น้ำพุผลเป็นไงบ้างครับ
แพ้คะแนน
แพ้คะแนนวันนั้นเวทไหนเอ่ย
ร้อยห้าปอนด์
ร้อยห้าปอนด์วันนี้เราชก ร้อยสี่
ครับ
น้ำหนักมาเป็นไงครับ
พอดีครับ
มาพอดีเลยร่างกายก็เต็มร้อยเนาะ
ร้อยครับ
กลางวันเนี่ยวันนี้เรามาชกกลางวันเนี่ย
ครับ
เราไม่ได้ชกนานไหมกลางวัน
ก็นานแล้ว
ประมาณกี่ ถึงปีไหม
ครับประมาณเกือบปีครับ
เกือบปีนะคิดว่ามีปัญหาไหมครับ
ไม่น่ามีปัญหา
ไม่น่ามีปัญหานะพร้อมสู้นะ
ครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบเอ็ดปี
ส่วนสูงครับผม
ร้อยหกสิบห้าครับ
น้ำหนักปล่อยๆครับ
ห้าสิบกิโล
ชกมวยมาทั้งหมด
สิบเจ็ดสิบไฟครับ
อ่ะเป็นคนจังหวัด
มุกดาหารครับ
อ่ะฝากถึงแฟนคลับติดตามเชียร์หน่อยครับ
ฝากเชียร์นะครับคู่สองครับช่องเจ็ดครับ
เต็มที่
เต็มที่ครับ
ครับขอให้โชคดีครับ